มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปปง.ออกแถลงผลประชุม คณะกรรมการธุรกรรมครั้งที่ 12/2568 โดยมีมติสำคัญให้ยึดและอายัดทรัพย์สินจำนวนมากที่เกี่ยวข้อง กับคดีอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง หลังพบพฤติกรรมทุจริตและโอนเงินไปยังผู้เกี่ยวข้องเพื่อแปลงเป็นทรัพย์สินส่วนตัว นายวิทยานิติธรรมผู้ช่วยเลขาธิการปปง.และโฆษกสำนักงานปปง.เปิดเผยว่าที่ประชุมเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 คณะกรรมการธุรกรรมได้พิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมวชิรานุวัตร แย้มกับพวก ซึ่งมีพฤติกรรมกระทำความผิดมูลฐานหลายประการรวมทั้งทุจริตต่อหน้าที่ราชการ การเป็นสมาชิกอั้งยี่ การรับของโจร และความผิดฐานฟอกเงิน จากการตรวจสอบนะคะ พบว่าเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงมีการเบียดบังเงินของวัดไปเป็นของตนเอง และโอนต่อไปยังผู้เกี่ยวข้อง ก่อนนำไปจัดซื้อทรัพย์สินจำนวนมาก กระทบต่อทรัพย์สินของวัดในวงกว้าง คณะกรรมการธุรกรรมจึงมีคำสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 205 รายการ อาทิเช่น ที่ดิน ยานพาหนะ เครื่องประดับ วัตถุมงคล และเงินฝากในบัญชีธนาคาร รวมมูลค่า 41 ล้านบาท ตามคำสั่งย 279/2568 ค่ะ ส่วนพระอลงกตถูกยึดทั้งสิ้น 41 ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ